ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียงทิพย์ทิวาโนเวล เงารักในม่านฝน ประพันธ์โดยทิพย์ทิวา บทที่ 15 เธอก็เหงา ฉันก็เหงา วรรษากลับขึ้นไปบนห้องพัก รถคันนั้นขับจากไปนานแล้ว แต่เธอยังอยู่กับความสับสนประหลาดที่เกิดขึ้นในหัวใจ เขาเข้ามารวดเร็วดั่งพายุ และจากไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน แต่ความคุ้นเคยที่เขาฝากไว้ กลับเป็นเสมือนเยื่อบางๆที่ห่อหุ้มเธอไว้ พร้อมกับคำถามที่ว่า ทำไมเธอถึงรู้สึกคุ้นเคยกับเขาเร็วนัก หญิงสาวหยิบสมาร์ทโฟนที่วางข้างตัวขึ้นมา เทคโนโลยีที่เป็นเพียงเพื่อนคู่กายอย่างเดียวในตอนนี้ และเธอก็ต้องเอามันไปเป็นเพื่อนไปไหนต่อไหนในระหว่าง7 วันที่เหลืออยู่ที่นี่ ส่วนวันนี้เธอไม่คิดจะออกไปไหนอีกแล้ว เพราะรู้สึกหมดแรงเอาดื้อๆ เมื่อความเหงาประหลาดเข้ามาเกาะกุมหัวใจ เรียว เมื่อไหร่คุณจะตอบอีเมลฉันนะ หญิงสาวเฝ้าถามอยู่ในใจ ถึงเขาจะบอกว่าให้เธอส่งอีเมลไปหาเขาได้ตลอดเวลาที่ต้องการ ทว่าการส่งไปอย่างเดียว โดยที่ไม่มีการตอบกลับ มันก็ไม่ได้ทำให้เธอคลายความเหงาลงได้เลย แต่สุดท้าย เธอก็ต้องส่งอีเมลฉบับที่3ไปหาเขาอยู่ดี ถึงแม้เธอจะยังไม่ได้รับการตอบกลับจากอีเมลฉบับก่อน วริศนั่งนิ่งอยู่ที่เบาะหลัง ปล่อยให้เวทขับรถต่อไปเงียบๆ ในมือถือสมาร์ทโฟน อ่านอีเมล2ฉบับซ้ำแล้วซ้ำอีก เรียว ตอนนี้ฉันกลับจากหัดพายเรือแล้ว แต่ฝนตกหนักก่อนถึงห้องพัก จึงแวะมาหลบฝนที่บ้านท่านประธานใหญ่ของคิรีธาราก่อน เขาทำกับข้าวให้ฉันกินด้วย ฝีมือใช้ได้เลยล่ะ อร่อยกว่าที่ฉันทำกินเองอีก เป็นเรื่องน่าขันที่ฉันไม่ชอบหน้าเขา แต่กลับชอบอาหารรสมือของเขา คุณห้ามว่าฉันตะกละเด็ดขาด ก็มันอร่อยจริงๆ ฉันเลยแทะหัวปลาแทบไม่เหลือ ฉันไม่จำเป็นต้องระวังมารยาทมากใช่ไหม เพราะเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของฉัน เขาไม่ได้มาจีบฉัน ฉันจึงทำตัวตามสบาย เพราะไม่ต้องเขินอาย อยากกินก็กินเต็มที่ไปเลย คุณอย่ามาบ่นว่าฉันทำตัวไม่งามอีกล่ะ รู้ไหม เริ่มกลายเป็นตาแก่ขี้บ่นไปเสียแล้ว ไม่งั้นฉันจะไม่เล่าความลับของฉันให้คุณฟังอีก นี่คือคำขู่จากวรสา ไม่ชอบหน้าแต่ชอบรสมือ ให้ผมมีความหวังสักนิดก็ยังดี ชายหนุ่มเผยรอยยิ้มบางๆ เมื่อคืนเขาปิดสมาร์ทโฟนชาร์จแบตเตอรี่ทั้งคืน ตอนเช้าก็ยุ่งมากจึงไม่ได้เปิดดู เพิ่งจะมีเวลามาเปิดอ่าน ตอนที่นั่งรอรับเธอไปเล่นกอล์ฟ กำลังจะตอบกลับ แต่หญิงสาวก็มาปรากฏตัวตรงหน้าเสียก่อน เขาไม่อยากให้นายเรียวมาดึงความสนใจที่เธอมีต่อเขาอีกต่อไป จึงตัดสินใจไม่ตอบกลับ ชายหนุ่มเลื่อนไปอ่านอีเมลฉบับที่2 เรียว ฉันมีเรื่องจะสารภาพ เมื่อคืนฉันไม่ได้กลับมานอนที่ห้อง เพราะติดฝนอยู่ที่โน่นจนเช้า ฉันไม่กล้าฝ่าฝนกลับ เพราะท่านประธานผู้ยิ่งใหญ่เขาบอกว่า ถ้าฉันเดินฝ่าฝนกลับ อาจจะโดนฟ้าผ่า เพราะสนามกอล์ฟเป็นที่โล่งอันตราย ขนาดจิ้งจกทักฉันยังกลัว แต่นี่เขาเป็นถึงท่านประธานผู้ยิ่งใหญ่ ฉันก็เลยไม่กล้าโผล่หัวมาให้ฟ้าผ่าเล่น เพิ่งจะกลับมาถึงห้องนี่ล่ะ และมีเรื่องจะสารภาพอีกอย่างหนึ่ง เมื่อคืนฉันนอนที่โน่น เขาให้ฉันดื่มไวน์ แล้วฉันก็เผลอหลับบนโซฟา ตื่นมาตอนเช้า ท่านประธานผู้ยิ่งใหญ่ เขานอนกอดฉันอยู่ คุณอย่าเพิ่งคิดไปไกลนะเรียว ฉันโชคดีมากที่เขาไม่ได้ทำอะไรแม้แต่นิดเดียว คุณคิดว่ามันแปลกไหม ที่ผู้ชายจะนอนกอดผู้หญิงโดยไม่ทำอะไรเลย ฉันชักไม่มั่นใจว่าเพราะเขาเป็นสุภาพบุรุษ หรือว่าเขาเป็น อะไรอย่าให้ฉันพูดเลย แค่คิดก็ขำแล้ว ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ คงน่าเสียดายหุ่นล่ำๆนั่นเป็นบ้า เอ๊ะ ฉันคิดอะไรเพ้อเจ้อมากเลยใช่ไหมเรียว เอาเป็นว่าเล่าให้คุณฟังแค่นี้ก่อน เดี๋ยวสักพักเขาเสร็จงานแล้วก็จะมารับฉันไปเล่นกอล์ฟด้วย วันนี้เขาจะกลับกรุงเทพแล้ว ต่อไปก็คงไม่ได้เจอกันอีกแล้วล่ะ แล้วฉันจะอีเมลมากวนคุณบ่อยๆ เป็นอะไรปะล่ะยายตัวแสบ คิดไปได้ ถ้าฉันเป็นแบบที่เธอว่า คงไม่ต้องนอนเครียดทั้งคืนหรอกน่า หงุดหงิดชะมัด คนที่นั่งอยู่เบาะหลังรถบ่นพึมพำว่าอะไรนะครับคุณวลิต เสียงของเวทถามมาเพราะได้ยินไม่ถนัดนัก นึกว่าคนเป็นเจ้านายจะพูดอะไรกับตน เอ้ยเปล่าเปล่า ฉันก็แค่คิดอะไรดังไปหน่อย นายเวทขับรถต่อไปเถอะ เวทเลิกคิ้วขึ้น เขาไม่เคยได้ยินคนเป็นเจ้านายคิดอะไรเสียงดังมาก่อน แต่ทำได้แค่ขับรถต่อไปตามหน้าที่ เสียงเตือนดังขึ้นอีกครั้ง วลิตเลื่อนไปเปิดอีเมลฉบับต่อไป ที่เธอเพิ่งจะส่งมา เรียว ตอนนี้ท่านประธานผู้ยิ่งใหญ่เขากลับกรุงเทพไปแล้วนะ พอไม่มีเพื่อนแล้วก็เหงาเป็นบ้า ทำไมรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาได้ก็ไม่รู้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังตื่นเต้นอยู่ดีๆ ที่ได้มาเที่ยวที่แปลกๆใหม่ๆ อยากบอกคุณอีกเรื่องหนึ่งว่า ท่านประธานขี้เก๊กเข้าหาวิธีกำจัดกรพัฒน์ออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว โดยวิธีน้ำเน่าที่สุดในโลก และฉันก็ลบข้อความที่คุยกับเขาทิ้งไปหมดแล้ว ผู้หญิงคนนั้น เขาบอกว่าจะรอดูวันที่ฉันจะกลายเป็นกากเลนที่ถูกผู้ชายคายทิ้งอีกครั้ง แต่ก็ช่างเขาเถอะ ฉันไม่คิดว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วนัก เพราะฉันคงไม่รีบตัดสินใจคบกับใครในเร็วๆนี้แน่ ฉันคงเข็ดหลาบกับความรักแย่ๆ จนไม่กล้าล้อเล่นกับมันไปอีกนาน ส่วนวันนี้ฉันคงไม่ออกไปไหน เอาเวลาวางแผนก่อนว่าพรุ่งนี้จะไปไหนดี อ้อ เกือบลืมบอกไปว่า รถของฉันซ่อมเสร็จแล้วนะเรียว พรุ่งนี้ว่าจะพาไปท่องโลกกว้างสักหน่อย หวังว่าพรุ่งนี้คุณจะอยู่กับฉันนะเรียว ฉันจะส่งอีเมลหาบ่อยๆ แม้คุณจะไม่ตอบอีเมลฉันเลยตั้งแต่เมื่อคืนก็ตาม เธอไม่ได้เหงาคนเดียวหรอกนะ ฉันก็เหงาเหมือนกัน คนอ่านคิดในใจก่อนที่จะเริ่มพิมพ์อีเมลตอบกลับไป ฝน ผมขอโทษที่ไม่ได้ตอบอีเมลคุณกลับไปตั้งแต่เมื่อคืน แบตเตอรี่ผมหมดเกลี้ยงเลยเสียบปลั๊กชาร์จไว้ ส่วนตอนเช้าผมติดงานสำคัญ และมันก็ผ่านไปได้ด้วยดี หวังว่าคุณจะร่วมยินดีกับความสำเร็จของผมในวันนี้ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปทำงานอีกที่หนึ่ง มีเวลาว่างที่จะนั่งเฉยๆ อยู่ในรถสัก2 ชั่วโมง หากคุณเหงา ก็อีเมลมาหาผมได้ เขาอยากจะลงท้ายว่าคิดถึง คิดถึงเหลือเกิน แม้ว่าเพิ่งจากเธอมาเพียงไม่กี่นาที แต่ตอนนี้เขาอยู่ในฐานะของเรียว ผู้ชายที่เป็นเพียงจินตนาการของเธอเท่านั้น เขาไม่สามารถบอกกล่าวอะไรได้มากไปกว่านี้ อยากจะเปิดเผยตัว แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าเธอจะยอมรับได้หรือไม่ หากผมเปิดเผยตัวตนไม่ได้ ผมก็จะทำให้คุณยอมรับผมในความเป็นวริษ คิดแล้วก็หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมากดเบอร์โทรออกไป เขารออยู่พักหนึ่งถึงจะมีเสียงรับสาย ฝน คุณทำอะไรอยู่ เขาเอ่ยถามเสียงนุ่ม ทำอะไร คุณเป็นใครคะ หญิงสาวถามอย่างลังเล เมื่อเห็นเบอร์ไม่คุ้น แม้เสียงจะคุ้นก็ตาม ผมวริศเขาตอบสั้นๆ แต่คนที่ได้ฟังนิ่งเงียบไปยาวนาน เขาโทรมาทำไม คนที่รับสายได้แต่นิ่งคิดด้วยความแปลกใจ คุณฟังผมอยู่หรือเปล่า ฟังค่ะ แล้วคุณมีอะไรหรือเปล่าคะ แค่จะถามว่า คุณได้เอารถไปลองขับดูหรือยังว่าเขาซ่อมมาให้ดีไหม เขาอึกอักหาเหตุผลในการโทรก่อนจะตอบกลับไป ยังค่ะ ว่าเย็นๆจะเอาไปลองขับเล่นแถวๆนี้ หญิงสาวตอบกลับด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก และจะออกไปเที่ยวที่ไหนไหม เขาก็ไม่เข้าใจว่าจะถามคำถามที่รู้คำตอบอยู่แล้วทำไม แต่ถ้าไม่ถามคำถามเหล่านี้ เขาก็คงต้องบอกวางสายในประโยคต่อมา เพราะเขารู้เรื่องของเธอทางอีเมลหมดทุกอย่างแล้ว ยังค่ะ วันนี้ฉันคิดว่าจะไม่ออกไปไหน แล้วพรุ่งนี้คุณจะไปไหนบ้าง ชายหนุ่มพยายามหาเรื่องพูดต่อ ฉันคงต้องวางแผนก่อน เพราะว่าถ้าไปไหนไกลจะอันตราย เพราะฉันไม่ค่อยรู้เส้นทาง ดีแล้ว อย่าลืมแต่งตัวให้เรียบร้อยด้วย เกิดรถเสียกลางทางขึ้นมาอีก ผมคงไปช่วยไม่ทัน หญิงสาวเลิกคิ้วขึ้น ตกลงเขาจะโทรมาต่อว่าเธอเรื่องการแต่งตัวใช่ไหม อารมณ์ขัดเคืองใจพุ่งขึ้นเป็นริ้วๆ เพราะเธอไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องการแต่งกายของเธอ การแต่งกายของฉันมันสร้างความลำบากใจให้คุณมากเลยใช่ไหมคะ วรสาถามกลับไป เจอน้ำเสียงหงุดหงิดประชดประชัน จนคนที่ฟังอยู่รู้สึกได้ เขาก็หงุดหงิดเหมือนกัน ที่บอกอะไรแล้วเธอไม่เชื่อฟังเอาเสียเลย แล้วแต่งตัวให้เรียบร้อยมันไม่ดีหรือไง มันปลอดภัยกับคุณ ก็ฉันโตแล้วนี่คะ ไม่ใช่เด็กๆ ดูแลตัวเองได้ นอกจากเป็นประธานคีรีธาราแล้ว คุณยังเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองด้วยหรือคะ ฝน ผมต้องพูดเรื่องนี้ เพราะคนที่นั่นเขาคิดว่าคุณเป็นแฟนผม ดังนั้นใน7 วันที่เหลือนี้ คุณต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย สมกับเป็นแฟนของประธานคีรีธารา ถือว่ารักษาหน้าให้ผมก็แล้วกัน ว่าเสียงเข้มและวางสายลง เขาไม่อยากให้เธอแต่งตัวโชว์รูปร่างให้ใครเห็น หวง เขายอมรับว่าหวง วรสาโยนสมาร์ทโฟนลงบนเตียงอย่างหงุดหงิด บ้า บ้าไปแล้ว ฉันต้องแต่งตัวเรียบร้อยเพื่อรักษาหน้าให้นายเนี่ยนะ เกี่ยวกันที่ไหน แค่รู้จักกันแค่วันสองวัน ฉันต้องทำอะไรตามใจคุณเหรอ ตาประธานผู้ยิ่งใหญ่ แฟนเฟิร์นอะไรไม่เห็นได้เป็นสักหน่อย ว่าแล้วมือเรียวก็คว้าสมาร์ทโฟนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะรีบกดมือไม้สั่นด้วยความโมโห เด็กดื้อ บอกอะไรไม่เชื่อฟังกันเลย ชายหนุ่มวางสายลงอย่างหงุดหงิด ก่อนจะคิดอะไรขึ้นมาได้ ตกลงนายจะให้เขายอมรับ หรือว่าให้เขาเกลียดยิ่งกว่าเดิมวะ นายวริศเขาถามตัวเองในใจ ก่อนจะส่ายหน้าไปมา หงุดหงิดกับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของตัวเอง ที่ผันผวนราวกับผู้หญิงวัยทอง ตั้งแต่มีคนดื้อรั้นเข้ามาอยู่ในชีวิต พูดให้คนอื่นเป็นร้อยเป็นพันเชื่อถือ มันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย โปรเจกต์เป็นหลักหลายล้านก็พูดให้ได้เงินสำเร็จมานักต่อนัก แต่กลับพูดให้ผู้หญิงเข้าใจ นี่มันยากแสนยาก เพราะทั้งชีวิตของเขาไม่ได้คลุกคลีกับผู้หญิง มีแต่เธอเท่านั้นที่เขาคุยมาร่วม15 ปี คุยอย่างที่ใจอยากคุย พูดอย่างที่ใจอยากพูด แต่พอมาเจอตัวจริง สิ่งที่อยู่ในใจไม่สามารถพูดออกมาได้ มันช่างอึดอัดทรมานใจ เสียงเตือนที่สมาร์ทโฟนดังขึ้น ชายหนุ่มหยิบขึ้นมาดูอย่างเหนื่อยๆ รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังหมดพลังไปอย่างมาก ในการใช้ความคิดที่จะปราบคนดื้อรั้นให้อยู่หมัด คงส่งอีเมลมาฟ้องนายเรียวอีกสินะ ชายหนุ่มคิดในใจ ทั้งๆที่นายเรียวนั่นก็คือตัวเขาเอง แต่กลับรู้สึกโกรธสิ่งที่ตัวเองอุปโลกขึ้นมาเสียอย่างนั้น เรียว ฉันว่าจะไม่ส่งอีเมลมารบกวนคุณแล้วนะ แต่ฉันกำลังโมโหนายประธานใหญ่นั่นสุดชีวิตเลย เขาโทรมาสั่งให้ฉันแต่งตัวเรียบร้อย เพื่อรักษาหน้าให้เขา คุณคิดดูสิ ฉันเพิ่งรู้จักเขาแค่3 วันเท่านั้น เขาก็สั่งฉันแล้ว แถมยังยกเรื่องที่ใครๆมองว่า ฉันเป็นแฟนเขามาอ้างให้ฉันแต่งตัวเรียบร้อย ทั้งๆที่เขาก็เป็นคนบอกเองว่า หลังจากฉันกลับจากที่นี่แล้ว ทุกคนก็จะลืมฉันไปเอง แล้วทำไมฉันจะต้องรักษาหน้าให้เขาด้วย เรื่องการแต่งตัวของฉันมันหนักหนากับชีวิตของเขามากเลยหรือยังไง ฉันกำลังจะรู้สึกดีกับเขาแล้วเชียว ดูสิ มาทำให้โมโหอีกแล้ว ฉันจะทำยังไงกับตาประธานผู้ยิ่งใหญ่คับฟ้าคนนี้ดี เรียว คุณบอกฉันหน่อยสิ ฉันจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่ดีไหม เขาจะได้ติดต่อมาสั่งโน่นสั่งนี่ฉันไม่ได้อีก ฉันว่าเขาเริ่มจะไร้สาระมากขึ้นทุกวัน เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย ผีเข้าผีออก คอยดูนะ ถ้าพรุ่งนี้ฉันหาที่ไปไม่ได้ ฉันจะใส่ทูพีซสีส้มเดินให้ทั่วรีสอร์ท คนอ่านกัดฟันกรอด พยายามข่มอารมณ์ตอบกลับไป เขาอาจจะรู้สึกพิเศษกับคุณก็ได้นะฝน ไม่อย่างนั้นผู้ชายที่ไหนเขาจะกล้าทำตัวให้คนอื่นคิดว่าเป็นแฟนเขาล่ะ ผู้ชายส่วนใหญ่ก็หวงชีวิตโสดกันทั้งนั้น คุณลองคิดดูดีๆ ว่าท่านประธานผู้ยิ่งใหญ่ของคุณ เขาปฏิบัติตัวกับคุณอย่างไรบ้าง ผมไม่กล้าออกความคิดเห็นอะไรมากนัก ส่วนเรื่องเบอร์โทรของคุณ ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกนะ เพราะมันจะทำให้คุณลำบากเสียเปล่าๆ แค่คุณเมมเบอร์เขาไว้ ถ้าเห็นเป็นชื่อของเขา คุณไม่ต้องรับก็พอแล้ว เผื่อคราวหน้าคราวหลัง คุณนึกอยากจะขอความช่วยเหลือเขาขึ้นมา แค่คุณเมมเบอร์ของเขาไว้ ถ้าเห็นเป็นชื่อของเขา คุณไม่ต้องรับก็พอแล้ว เผื่อคราวหน้าคราวหลัง คุณนึกอยากขอความช่วยเหลือเขาขึ้นมา จะได้มีเบอร์ไว้ติดต่อ ส่วนถ้าคุณจะใส่ทูพีซสีส้ม ผมแนะนำว่าควรจะมีผ้าคลุมสักนิดก็ยังดี เขากดส่งไปเพียงครู่เดียว เธอก็ตอบกลับมาว่า ที่จริงเขาก็ดีกับฉันมากนะเรียว ถ้าไม่เกี่ยวกับที่เขาชอบตำหนิเรื่องการแต่งตัวของฉัน ฉันว่าฉันอาจจะหลงรักเขาได้ไม่ยากเลย เพราะเขาน่ารักมากๆในบางช่วงเวลา พูดง่ายๆก็คือ ถ้าไม่ติดว่าเขารวยเวอร์จนคนอย่างฉันเอื้อมไม่ถึงแล้วแล้วก็ ฉันอาจจะเทใจไปให้เขาสัก 20% แล้วก็ได้ แต่พอเขาโทรมาเมื่อกี้นี้ ความรู้สึกของฉันมันก็ติดลบไปเลย 100% ส่วนเรื่องทูพีซสีส้ม ฉันยังไม่ได้ซื้อมาหรอกนะ ฉันโมโหก็เลยพูดไปอย่างนั้นเอง แต่ถ้าเขาทำให้ฉันโมโหอีก ฉันจะใส่ทูพีซสีส้มเดินให้ทั่วรีสอร์ทเลยจริงๆด้วย คนที่อ่านส่ายหน้าเพราะไม่รู้ว่าจะยิ้มหรือจะเครียดต่อไปดี ก็จะตอบกลับไปว่า ผมแนะนำให้คุณลืมความโมโหท่านประธานขี้เก๊กของคุณไปก่อน แล้วเอารถไปลองขับเล่น ชมวิวใกล้ๆดีกว่าไหม จะได้รู้ด้วยว่ารถของคุณซ่อมเรียบร้อยดีหรือยัง เผื่อพรุ่งนี้คุณไปเที่ยวจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบวันก่อนอีก หากมีเวลาเหลือค่อยกลับมาว่ายน้ำในตอนเย็น เพราะแดดไม่แรงนัก หรือคุณจะไปเลือกซื้อชุดว่ายน้ำใหม่ก็ได้ คุณจะได้หายหงุดหงิด ผมว่าเขาอาจจะโทรมาขอโทษคุณในอีกไม่นานนี้ก็ได้ หากเขารู้ตัวว่าทำตัวไม่มีเหตุผล น่าแปลกที่คำแนะนำนั้นสามารถหยุดอารมณ์หงุดหงิดของเธอเอาไว้ได้ วรสาตอบอีเมลของเขากลับไป จ้าเรียว คำแนะนำของคุณทำให้ฉันหายหงุดหงิดลงไปบ้างแล้ว ฉันจะลงไปดูรถเดี๋ยวนี้ล่ะ จะขับวนชมวิวอยู่แถวๆนี้ก่อน อย่างที่คุณแนะนำ แต่ถ้าเขาโทรมาขอโทษก็คงไม่สำเร็จหรอก เพราะฉันบันทึกเบอร์เขาไว้แล้ว และจะไม่รับสายเขาอย่างที่คุณแนะนำ ฉันไม่กวนคุณแล้วนะ จะรีบออกไปขับรถเล่นก่อน แล้วตอนเย็นอาจจะว่ายน้ำเล่นต่อ ที่นายเรียวแนะนำอะไรก็เชื่อหมดละ แต่ไอ้คนมีตัวมีตนพูดอะไรไม่เคยจะเชื่อเลย คนอ่านบ่นอุบอิบอยู่คนเดียว ทำหน้าบูดบึ้ง ไม่ได้พูดกับผมใช่ไหมครับคุณวริศ เวทถามขึ้น คนเป็นนายสะดุ้งเปล่า นายเวทขับรถไปเถอะ ชายหนุ่มส่ายหน้าไปมา ที่เดี๋ยวนี้เขาทำอะไรหลุดๆเพี้ยนๆไปหมด ก่อนจะนั่งนิ่งเลิกสนใจสมาร์ทโฟนในมือ แล้วหันไปมองวิวทิวทัศน์รอบตัวแทน จบบทแล้วนะคะ หนูฝนนี่ก็ดื้อไม่เบาเลย ส่วนพี่วริศก็แอบหึงหึงได้แม้กระทั่งตัวเอง ไว้พรุ่งนี้มาติดตามกันต่อนะคะ ว่าเรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไป และก็เช่นเคยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้ ใครอยากอุดหนุนนักเขียนก็ทักไปที่เพจทิพย์ทิวานะคะ สามารถเข้าไปคุยกับนักเขียน แล้วก็สั่งซื้อหนังสือได้ค่ะ ทั้งที่เพจทิพย์ทิวา แล้วก็เพจสำนักพิมพ์กรองอักษรนะคะ เรื่องเงารักในม่านฝนกับในวันที่รุ้งทอแสงตอนนี้ มีเหลืออยู่ประมาณอย่างละ 40 เล่มนะคะ มีจัดโปรโมชั่นขายคู่กันในราคา 490 บาทนะคะ จากราคา 598 บาทนะคะ ลดไปเยอะเลย ถ้าใครสนใจหนังสือก็ทักไปสอบถามกันได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของ e-book ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ mebmarket.com และ hitech.com นะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ